พี่ครับพี่ครับ นี่คือตู้บ่นหมอนะครับพี่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นเต้นไปแค่อยากจะถามเฉยๆว่ามีข้อสงสัยอะไรเวลาไปเจอกับคุณหมอมั้งไหม
อืมไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลยเหรอนี่ตู้บ่นหมอนะไม่ต้องเรื่องของเราก็ได้เอาเรื่องของคนรอบตัวก็ได้นะ
เออ งั้นฝากบ่นแทนแม่หน่อยแล้วกันนะคะวันก่อนได้ยินคุณแม่แกบ่นมาค่ะว่าแกเนี่ยแก่แล้วเดินทางก็ลำบาก แกก็สงสัยอะค่ะว่าทำไมคุณหมอชอบนัดไปหาทุกเดือนเลยแล้วไปทีไรก็ได้แต่ยาแบบเดิมๆแบบนี้ให้แกซื้อยากินเองไม่ได้เหรอคะ
อืมฟังแล้วก็รู้สึกสงสารคนแก่ขึ้นมาเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่เรื่องนี้ให้คุณหมอเป็นคนมาอธิบายเองดีกว่าเชื่อว่าน่าจะมีเหตุผลดีๆแน่ๆครับ
คุณหมอเขาคงชอบคุณยายมั้งครับ จะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่หรอกครับ ก็คือว่าปกตินะในผู้สูงอายุอะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังเนี่ย คุณหมอเขาก็อยากจะมาดูว่าระดับผลเลือดเป็นยังไง ความดันโลหิตเป็นยังไง คือถ้าเกิดว่ามันยังคุมไม่ได้เนี่ยครับเขาก็จะมานัดมาดูบ่อยๆ เพื่อจะได้ควบคุมให้ได้ ภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาของพวกโรคเรื้อรังอ่ะที่มันน่ากลัวเลยนะครับอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดนะครับโรคไตเรื้อรัง โอ้ยน่ากลัวทั้งนั้นเลย ปกติถ้าเกิดนัดคนไข้แล้วคนไข้ไม่มาแล้วคนไข้ไปซื้อยาจริงๆอ่ะก็ไม่แนะนำ ถามว่าส่งผลเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับถ้าเกิดคนไข้สามารถควบคุมระดับน้ำตาลไขมันความดันโลหิตได้อยู่ในเกณฑ์ปกติก็ไม่น่าจะส่งผลเสียอะไร แต่เราก็อยากจะมาดูไหมครับว่ารักษาแล้วมันได้ผลดีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ควบคุมระดับความดัน หรือว่าน้ำตาลไขมันได้เกณฑ์ปกติแล้วอ่ะผมเชื่อว่าหมอหลายคนก็คงนัดห่างออกไปนะเพราะว่าคงเห็นใจคนไข้ว่าการมาโรงพยาบาลไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ว่าต้องมาเรื่องของการเดินทางด้วยเรื่องของการรอด้วยเรื่องของการเสียเวลาด้วยนะครับยังไงก็ฝากคุณโบไปบอกน้องเขาด้วยนะครับว่าที่หมอนัดมาบ่อยๆอ่ะเพราะว่าคุณหมอเขาน่าจะเป็นห่วงคุณแม่ของน้องเขานะครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับอธิบายได้ชัดเจนมากๆนะครับว่าทำไมเราต้องไปตามที่คุณหมอนัดทุกๆเดือนด้วยยังไงฝากคุณพี่ไปบอกคุณแม่ด้วยนะครับ
ได้ค่ะงั้นจะบอกแม่ว่าให้ไปหาทุกเดือนเวลาหมอนัดเลยค่ะ
ดีแล้วครับผมและถ้าไปเจอตู้บ่นหมอแบบนี้ที่ไหนนะฮะคุณผู้ชมครับอย่าเอาปากกาไปขีดเขียนแล้วสเปรย์ไปพ่นนะครับเข้ามาถามข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพหรืออยากบ่นอะไรคุณหมอเชิญได้เลยครับแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ramachannel ของเราด้วยนะครับ